ก่อนอื่นก็ต้องหวัดดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมอ่าวันนี้ฝนตกฮะเกี่ยวข้าวไม่ได้ครับผม รับจ็อบย่ำนา หกไร่ครับเอาเป็นเทือกเลย เขาทำเป็นเทือกข้าวนาดำนะฮะก็คือเราย่ำแล้วก็ลูบให้เรียบแค่นั้นเองไม่ต้องแทกร่องนะฮะ โอ้แล้วลงมา ไปไงมา ข้าวเหรอ เนี่ยฝนก็ลงเม็ดอยู่ตลอดนะเพื่อนปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บนะฮะ เรามาสามคันนะเดี๋ยวผมออกมาก่อนนะครับ เป็นทุ่งที่บ้านเองแหละ อะไรได้เงินเอาหมด เดี๋ยวอยู่เฉยๆฮะ อยู่ว่างกันนอนอยู่บ้านเปล่าๆไปลุยครับผม ถึงแล้วเพื่อนแปลงนาที่เราจะย่ำกันนะฮะนี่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  นี่เลยครับ เดี๋ยวเราย่ำก่อนเลย ไปเดี๋ยวเอารถลงแป๊บหนึ่งนะครับผม ไปเพื่อนเดี๋ยวเราลงย่ำก่อนเลยครับ ไปเมื่อกี้ถอยโก้งเก็บตรงนู้นลืมไปว่ากระติกน้ำมา แล้ว เอียงเลยอะ ปุ๊บ เอียงไว้กระติกน้ำคว่ำ <laughs> ไม่มีน้ำกินเลย ดีนะมาจากบอมมาด้วย ช่างตีมาด้วยอะ ไปหมดแล้ว โอ้น้ำเยอะ แม่ปั่นเข้าดีจังเลยอันเนี้ย มันต้องอย่างงี้ดิ แม่ ก็กลุ่มผมมันดึงเลนออกทางนี้นะฮะก็เลยต้องวนคนาทางนี้ มันจะได้ไม่เอาเลนไปแปะข้างคัน ดึงออก แล้วก็เดี๋ยวถ้านั่งกระสาดเข้ามาได้ โอ้ย่ำอย่างน้อยสามล้วงเลยเนี่ยผมว่า มันจะเละอะ อืมนั้นได้ความ ตกรอยล้อรถปั่นนะเนี่ย ที่เอียงเอียงเนี่ย โอ้โห วันนี้ย่ำสบายครับเพื่อนๆฝนไม่ตกเอ้ยไม่ใช่แดดไม่ออกแต่ฝนตก เหยียบฟางนะเดี๋ยวค่อยเลาะใหม่ จะได้จมจม อืม รูปล่อยน้ำเขาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย สมควรปล่อยออกบ้างนะเนี่ยเพื่อนไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ย เจ้าของนาไปไหนเนี่ย เนี่ยครับเพื่อน ตอนนี้เราก็ทำการลูบแล้วนะฮะ โอ้โหนาแปลงนี้ไม่หมู่นะครับ คือเจ้าของนาเขาร้องขอตรงที่ว่า เอาให้เป็นเลนเลย ความที่มันจะเป็นเลนยากหน่อยคือหนึ่งฟางเยอะมาก ผมย่ำล้วงน่าจะประมาณล้วงที่สามแล้วเพราะย่ำขวางไปงี้แล้วไปงี้อีกแล้วก็มางี้อีกนะฮะ สามล้วงไปแล้วนะครับ คือเราย่ำกันเราไม่ได้จำกัดนะว่าสองล้วงเลิกอะไรเลิกคือต้องตีให้มันเป็นเลน แบบนี้ให้ได้ครับ แล้วหนึ่ง เราต้องเสียเวลารอน้ำนิดหน่อยเพราะว่าถ้าน้ำเยอะขุบจะย่ำไม่จมไม่จมฮะ เพราะว่าฟางมันลอยนะครับเนี่ยพวกอันเนี้ย เราต้องเอาให้มันเละให้ได้มากที่สุดนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปพาไปดูเนื้องาน ขนาดว่าย่ำไป หลายหนแล้วนะ นี่ ต้องหนสามหนสี่ถึงจะเริ่มเป็นเลนถึงจะเริ่มจมนะฮะพอมันจมย้ำไปอีกจมย้ำไปอีกนะฮะเลนถึงจะขึ้นมากบนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะนี่นะครับเพื่อนๆดูนะฮะ นี่ ให้จมแบบนี้นะฮะ ตอมันโดเดบ้างก็ธรรมชาติครับ อ่ะพี่ลองดูอันนี้เราย่ำไปหลายล้วงแล้วนะพี่ดูฟางนะฮะ ไปไม่หมดเลยครับ อืม มันจะซับหน้าลูกขุบนะฮะ เนี่ยพี่ดู จะเป็นลักษณะนี้นี่เราย่ำไว้หลายล้วงแล้วนะ เดี๋ยวผมให้พี่ดูชัดๆเนื้อมันจะเป็นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ นี่ ลักษณะเนี้ยรู้ๆกันอยู่ถ้าเราเคยทำนานะฮะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นี่คือเราย่ำหลายหนแล้วนะตรงไหนเนินไม่ไม่ลงเราก็วนวนวน นี่นะฮะ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ นี่คือก็เลนแตกสุดๆแล้ว สำหรับนาฟางนะฮะ ถ้าเกิดไม่เละ ไม่พอใจเดี๋ยววนอีกครับ เอาให้แบบ พอแทกร่องแล้วให้มันเออดูเป็นเลนเงาๆหน่อยให้มีเลนน้ำเลนนะฮะไม่ใช่แบบ ฟางให้เหลืองไปหมดเลยเพื่อนมัน มันน่าเกลียด แล้วก็เน้นๆให้เขาหน่อยเขาอุตส่าห์ไว้ใจให้เรามาทำให้เขา ไป นะฮะเพื่อน จมแล้วนะครับเริ่มจมแล้ว เดี๋ยวเราเอาขวานอีกที ย่ำไปเถอะ สี่ห้าตีอะ เอาให้มันกิเลนมันขึ้นนะฮะ เพื่อนเดี๋ยวย่ำขวาอีกสักหลวง ที่เราย่ำนี้เสร็จไปแล้วเอาให้มันจมๆหน่อย เข้าตาดีจังเลยอ่ะ ดูสภาพผมซะก่อน เป็นความเลย หลายล้วงจัด เออ โอ้ยมันเละได้แค่นี้นะฮะวนไม่รู้จะวนจะวนยังไงแล้ว <laughs> อ่าฮะพอแล้วฮะย่ำ อืมจ่าบองก็รูปนะฮะ เชียงตีก็รูปอยู่ ผมก็คอยกวนตรงไหนมันไม่ลงกดไม่ลงก็เอาอันนี้กวนนะฮะ เป็นตมเลย จริงๆตามหลักควรจะหมักเอาไว้นะ จะดีที่สุดหมักเทือกนะ เทือกมันจะได้ดีครับเลาะให้ฟางเน่าหน่อยอะไรหน่อยดูสภาพทั้งคนทั้งรถเลย พอแล้วฮะ ก็ให้เขาลูบแล้วจะแทกกล้องได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ จะหิบไหมก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวต้องลองดูก่อน โอ้โห ไม่ธรรมดาตรงนี้เละ เพื่อนเลนลักษณะเลนก็ ไอ้พวก พวกเขาเนี่ยเหมือนเลนเหมือนเลนไม่จริงอ่ะเขาเรียกเป็นเลนน้ำตา คือ โดนกวนจนแบบ เหมือนเรามายีจนเยิ้มเป็นน้ำอ่ะเพื่อนมันไม่ได้เละ จากหัวใจของมันอ่ะ <laughs> จากลึกๆที่มันควรจะเละไง คือถ้าเป็นเทือกเทือกที่ไอ้ หมักนะ หมักเทือกอะไรเงี้ยฟางเน่าเนี่ยโอ้โห เนื้อเนื้องานจะดีมากเนื้อดิน จะเละ ลึกลมแทกเป็นร่องดีจังเลยรูปก็เงาวับเลย นี่แล้วก็ไป เดี๋ยวไม่กี่รอยแล้วไม่รู้ว่าเขาจะแทกเลยหรือเปล่า บอม บอมเขาให้แทกเลยป่ะแทกร่องเลยป่ะ แทกพรุ่งนี้เหรออ๋อ โอเคยังไม่แทกนะครับ อ่าโอเคเพื่อนๆนะสรุปก็ยังไม่แทกนะครับร่องแทกไม่ได้แล้วฮะไหลลงหมดอะอย่างเงี้ยดูลักษณะแล้วเนี่ยเยิ้มหมับเลยอะ ก็ทางนั้นก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันเสมอมานะครับผมไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ